สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะพี่จ๋าหนูฝากพี่ๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะพี่ขาหนูจะได้มีกำลังใจในการมาอัดคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะคะพี่ขาวันนี้มีพระดีดีมาให้พี่ๆได้เช่าบูชากันนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะพี่ขามาค่ะเรามาดูอันที่อันแรกค่ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นหนังเสือค่ะพี่ขาหนังเสือค่ะหนูไม่ทราบว่าเรื่องของหลวงพ่ออะไรแต่เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อชไหนหนูก็ไม่รู้ว่าชไหนไหนค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะพี่อันนี้หนูเปิดไว้หนึ่งพัน หนึ่งพันบาทพอค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าทำมาจากหนังเสือหนังเสือค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หนึ่งพันบาทค่ะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่เนี่ยค่ะ เจ้าของเก่าบอกมาว่าทำจากหนังเสือนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดนะคะพี่มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะมีจานด้วยนะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เนี่ยค่ะมีสองเล่มนะคะพี่อันนี้เล่มที่หนึ่งค่ะพี่ขามีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋า นี่ค่ะอันนี้เล่มที่หนึ่งนะคะพี่ ส่วนนี้เป็นเล่มที่สองค่ะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทเท่ากันเลยค่ะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะนี่ค่ะพี่ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะส่วนอันนี้เป็นกุมารค่ะพี่ขากุมารกุมารหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขากุมารหลวงพ่อเต๋ขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยค่ะพี่จ๋ากุมารหลวงพ่อเต๋ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ดูผ้าก็เก่าดูผ้าเก่าก็รู้แล้วค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะกุมารหลวงพ่อเต๋หกร้อยบาทค่ะพี่ขา อันนี้ก็กุมารหลวงพ่อเต๋เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะหกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาตัวละหกร้อยบาทนะคะพี่ เนี่ยค่ะ อันนี้หนึ่งตัว อันนี้น้องสีเขียวอันนี้น้องสีแดงค่ะตัวละหกร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทค่ะพี่ หกร้อยบาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แป๊บนะคะพี่เอ่อเพิ่มแสงไฟก่อน เนี่ยค่ะตัวละหกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเลยค่ะกุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะส่วนอันนี้เป็นนางกวักค่ะนางกวักหลวงพ่อเต๋เหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นางกวักหลวงพ่อเต๋อันนี้ก็หกร้อยบาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น จระเข้หนูก็ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขอไว้ที่ ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ใต้ท้องจะมียันด้วยนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนเลยค่ะพี่ขานี่ค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จระเข้ไม่ทราบที่หกร้อยบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นควายธนูค่ะพี่ขาควายธนูหนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาควายธนูหกร้อยบาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ นะคะพี่ส่วนอันนี้ก็เป็น สีตลับสีผึ้งอันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะ หลวงปู่กาหลง เนี่ยค่ะ เขียนว่าหลวงปู่กาหลง แป๊บนะคะเปิดก่อน แกะยากจังเลย อุ้ย เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะพี่ ตรงฝาเขียนว่าหลวงปู่กาหลงนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ตลับละหกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาตลับละหกร้อยบาทค่ะเนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะตลับสีผึ้ง อันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นครูบาค่ะครูบาก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ครูบาวัง พรม เสโน ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ตลับสีผึ้งม้าเสพนางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิดข้างในก่อนนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะตลับสีผึ้งครูบาวังขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาพร้อม เบี้ยแก้ค่ะพระปิดตาพร้อมเบี้ยแก้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่เริ่มเก่าเลยค่ะได้สองอันนี้ก็คุ้มแล้วค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จสมเด็จนี่เป็นหยกนะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จเป็นหยกอันนี้ค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะส่วนอันนี้เป็น พระลีลาศรีวลีเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาพระลีลาองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่สภาพเริ่มเก่าอย่างนี้นะคะพี่จ๋าเนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็น อะไรอะ อันนี้หนูไม่ทราบที่เลยค่ะพี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เห็นเก่าดีเลยเอามา อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะพี่ขา หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จพระสมเด็จวัดเกตค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาสมเด็จวัดเกตขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะองค์นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะคะมีตะเพียนด้วยค่ะมีปลาตะเพียนด้วยนะคะตะกรุดของหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มีปลาตะเพียนด้วยค่ะเนี่ยค่ะพี่จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าตะกรุดปลาตะเพียนจ้าส่วนอันนี้เป็นพระกุธารวดีไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระกุธารวดีอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ มีกิ่งแล้วนะคะพี่เนี่ยขยอมีกิ่งเลยนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะกิ่งอันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจัดวัดบางกระเบานะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขา หลวงพ่อจัดวัดบางกระเบาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อจงส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นก้นอุนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพระปิดตาแร่บางไผ่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะตามภาพนะคะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาคนละองค์กับองค์เมื่อวานนะคะพี่องค์ที่แล้วปิดไปแล้วค่ะเหลือองค์นี้องค์เดียวเลยนะคะพี่จ๋าเนี่ยค่ะกะลาแกะราหูอมจันทร์องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกว่าข้อมือของหลวงพ่ออะไรไม่ทราบเลยค่ะพี่ขาหนูเองก็ไม่รู้ที่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะพี่แต่เก่ามากเลยนะคะพี่ขา หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะพี่เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นสายข้อมือค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่ดูค่ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ข้อมือเส้นนี้ค่ะ เจ็ดร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุด อ่าสายคาดเอวอะค่ะพี่สายคาดเอวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันบาทค่ะ เนี่ยค่ะจะมีเบี้ยแก้ด้วยนะคะพี่เนี่ย เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ สายคาดเอวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่จ๋า หนึ่งพัน บาทเลยค่ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่ ส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนาะเขาเรียกว่าเอ่อ หลวงพ่อโมชัยนาทเป็นตะกรุดเป็นแบบเหมือนสายคาดเอวอะค่ะพี่ เนี่ยค่ะ เชือกจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ เขาเรียกว่าหลวงพ่อโม พ่อโมวัดชัยนาทนะคะพี่ ของหลวงพ่อโมวัดชัยนาทนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่ เนี่ยค่ะพี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่ เนี่ยค่ะ เก่ามากเลยนะคะพี่ดูจากสภาพเชือกแล้วค่ะพี่ดูดิค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวหนูส่องให้ดูดูให้ดูนะคะพี่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ หลวงพ่อโมจังหวัดชัยนาทค่ะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ของหลวงพ่อโมจังหวัดชัยนาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ ดูความเก่าค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ ดอกนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุด ตะกรุด ไม่ใช่ตะกรุด มันเป็นตะกรุดอะค่ะพี่ แต่เป็นสายคาดเอวนะคะพี่ อุ้ย เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขายาวอยู่นะคะพี่ คนผอมใส่ได้ คนอ้วนใส่ไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ขา เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะคะพี่ขา ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ เป็นอย่างนี้นะคะพี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ขา ปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นตลับสีผึ้งนะคะพี่ ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ อี พี ที่แล้วไม่มีแล้วนะคะ มี อี พี นี้ อี พี เดียวค่ะ แจ้งให้ลูกค้าก่อนค่ะ แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบก่อนนะคะพี่ขา ว่ามีแต่ อี พี นี้ อี พี เดียวเลยนะคะ อี พี ที่แล้วหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ พี่ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ ค่ะพี่ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ขา อันนี้กุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ ตัวนี้หนูขอไว้ที่ แปดร้อย บาทค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ เนี่ยข้างหลังจะเป็นลงทองอย่างนี้นะคะพี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ แปดร้อย บาทนะคะพี่ กุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ ข้างหน้าก็ลงทองนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ ใต้ฐานท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้ก็กุมารหลวงพ่อเต๋เหมือนกันค่ะอันนี้ตัวใหญ่กว่านะคะพี่ตัวนี้หนูจะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา นี่ค่ะแป๊บนึงนะคะพี่ขยับออกมาหน่อยเนี่ยค่ะ ตัวนี้หนูจะเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่ขา นี่นะคะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะส่วนใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่หนูให้ดูคร่าวๆนะคะพี่ค่ะถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ได้นะคะหนูจะส่งภาพให้ดูเป็นการส่วนตัวค่ะตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นรูปภาพค่ะพี่ขารูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะเพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะ คนละบานกับเมื่อวานนะคะบานเมื่อวานปิดไปแล้วจ้านี่ค่ะอันนี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ดูสภาพค่ะพี่ดูกรอบก่อนค่ะไปเอาลงมาจากหิ้งเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะพี่ นะคะสภาพกรอบเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย ไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ขาพูดผิดพูดใหม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังค่ะพี่ เนี่ยค่ะ ดูข้างหลังก็รู้แล้วค่ะพี่ ว่าเก่าเก็บนานแค่ไหน ดำๆนี่สงสัยจะเป็นรามั้งคะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะพี่ภาพหลวงพ่อกวยอันนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ขาสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ใต้คลิปนะคะพี่ค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องให้หนูด้วยนะคะหรือติดตามเฟซการะเกตุก็ได้ค่ะพี่ขาหนูจะอัพ พระลงทุกวันเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ขาที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ